สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงกรุงมอสโก สหพันธรัฐรัสเซียแล้ว
พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมกันถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อให้ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรง ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันในวันนี้ได้มีคณะบุคคลและประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนำพวงมาลัยแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งถวายพระพรด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิ คณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดเทพนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลานอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี องค์การบริหารส่วนตำบลปากพลีจังหวัดนครนายก คณะผู้บริหารครูนักเรียนโรงเรียนมหาสวัสดิ์ราชบำรุงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ข้าราชการกองพันฐานสื่อสารที่สองกองพลฐานราบที่สองรักษาพระองค์ จังหวัดปราจีนบุรีและครอบครัว คณะผู้บริหารสมาชิกสภากำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี คณะนักศึกษารังสีเทคนิคมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษรวมทั้งหลวงปู่พุทธอิสระวัดอ้อน้อย อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์พุทธศาสนิกชน ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล บริเวณด้านหน้าพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก